ตอนนี้พบกับช่องไอคุณวัดเด็กชนนะฮะ ตอนนี้นะฮะเรามา
แกะกล่องเฟิร์น
แกะกล่องเฟิร์นนะฮะ
สั่งไว้เนาะ
เอาไว้นะฮะท่านผู้ชมฮะรู้ความยากของผมไหมฮะ นั่นก็คือหมาของผมตัวใหม่แม่จะลองดูถ่ายหมาของหนูให้ดูหน่อย
อืมเอาเรื่องนี้ลูก
ท่านผู้ชมผมแกะมาขนาดนี้แล้วพ่อผมอะ พ่อผมแกะโหดมาก
อันนี้สั่งมา จากสุราษฎร์ธานี
วันเดียวก็ถึง
กรรไกร
ใช้เวลาสองวัน
นะฮะ
แค่สองวันเท่านั้น
สองวันเท่านั้นเลยนะ
เราสั่งวันอะไรวะเจ๊กเราสั่งไป
เออ
วันพุธ
วันพุธวันนี้วันอะไรวะ
เออ
วันเสาร์
ไม่ใช่เหรอ
เอียว
สามวันอ่ะ อุ้ยดูการแพ็คกล่องมานะ
แพ็คก็ยังดีเลยนะฮะแพ็คนี่จะไม่ให้เราเปิด
เดี๋ยวแกะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอา
อุ้ย
เอา
ให้เรา
เอ๊ะ
พ่อผมแกะยังมากมาก
แพ็คมาสองชั้นนะ ส่งด่วนมานะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่า ความสดมันยังจะสดอยู่หรือเปล่า แล้วนิ้วนิ้วอ่า น้องก้อนจะไปแกะให้มันแกะยาก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเขาแถมฟางด้วยนะครับท่านผู้ชม
ฟางไว้ให้ตัวอะไรกินวะ
แถมฟางไว้เลยครับ การมัดมาโอ้ยยังดีเลย นี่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 
นี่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 
อันนี้ฟางนี่คือเอามาทำอะไรอะ เอามาให้วัวนี่ดู
อ้าวเฮ้ย
ต้นมันโอ้ย
พ่อผมไม่ได้เลี้ยงวัวนะ
สุดยอดสุดยอด แต่ว่าน่าจะสวยอยู่นะ
อาบาอันนี้คือ
อันนี้นะจะเป็น
กรรไกรมาสิ
เชือกเอาไกลก่อนก้อนวางให้บ้านหน่อยเขาแถมมาให้มากหรือเปล่าวะทำไมมันเยอะจัง
ตัวนี้นะฮะ
ไกลๆหน่อยไหมเจ๊
มันข้างล่างด้วยอะป๊า
เขาแถมมาบ้างป่ะเออ
แถมแถม
เราว่าต้องมีแถมบ้างแหละดูตรงแล้ว
อืมแถมแถมมีอันข้างล่างด้วย
หรือไม่แถมมาเราเอฟมา
ไอ้ฟืนอันนั้นก็สามอันแล้ว
เออเอฟมาหลายอัน นี่ไง
นี่ไงเขาแถมเปล่า
ไม่เอาบาสเลย
โอ้โหน้ำลงบ้านใหญ่มาก
นะเดี๋ยวเอากล้องออกก่อน ก็ เหี่ยวเลย แกะก่อนนะ แพ็คมาดีนะ แพ็คมาค่อนข้างดี
ใครสนใจไปซื้อจากที่เพจอะไรได้นะป๊า
แกะก่อนสิตัดไม่ได้
โปรโมทร้านเขาดิ
โอ้โห
อันนี้คือต้นอะไรนะป๊า
นี่ข้าหลวงครับ
อันนี้ต้นข้าวหลวงนะฮะ สามารถไปดูกันได้ที่เพจขายต้นไม้เลยนะฮะ
สวยนะโอ้ยเจ๊สวยสวยสวยสดเลยอะเขาห่อมาดีอะเนี่ยใบสดมาก
ต้นข้าวหลวง
เฮ้ยนี่ไงสามอันเธอสั่งไว้สามอันถูกไหม
อืม
เอาลกๆเงี้ยขึ้นอัพ
กับฟางนะฮะ แถมฟางมาให้ด้วยนะ
โอ้ยเนี่ยกำลังแตกเลย มีข้าหลวงสามอัน ก็อันนี้ อันเนี้ยรู้เลยอะไร หวายตะนอยชัวร์
ใช่ ใช่ปะ
หวายตะนอยชัวร์เลยนี่ไงอันเนี้ย
นี่นะฮะท่านผู้ชม ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะฮะที่
ชัวร์
Facebook เลยนะฮะเพจ Facebook ไม่ใช่เพจผมนะจะเป็นเพจคนอื่นนะ
เขาเขียนอะไรให้ด้วยอ่ะ
เป็นเพจขายต้นไม้เลยนะฮะทั่วไป
โอ้ นี่นี่หวานจะหน่อยสวย อันนี้ญี่ปุ่นนิยมปลูกนะต้นเนี้ย นี่หวานจะหน่อย
สวยดีนะฮะ
ใส่กระถางครับโอ้โหสวยนะ นี่หวานจะหน่อยวางไว้ค่อยๆวางเดี๋ยวเดี๋ยววางค่อยๆวาง
ขอขอลองจับดูสิ โอ้ ท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมเหมือนผมเป็นราชสีห์เลยแม่งดูดิโอ้โห
เอาก่อน
มันปิดผมมันแม่งมิดมากเลยนะ
อันนี้ เมื่อกี้หวานจะน้อยอันนี้ฟ้าหลวงหลังลายมั้งอันนี้หวานจะน้อย แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น เฟิร์นเชือกผูกรองเท้า เปิดหน่อยนะบ้านเปิดเลย นี่
จะเปิดหน่อยแต่ป้าความความสะอาดใช่ปะ
ชัวร์ เชือกผูกรองเท้านะอันนี้ แล้วก็มีเฟิร์นฮาวายนะครับ ติดมากับ เชือกผูกรองเท้าด้วย ให้ดู ดูนะ นี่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  เฟิร์นเชือกผูกรองเท้าแล้วก็มีติดเฟิร์นฮาวายมา เห็นไปเห็นเฟิร์นฮาวายปะ มีมอสด้วยมอสติดมาด้วยอ่ะก็ลอก นี่มีมอสมีอะไรมาให้
มีกิ้งกือด้วยใช่ปะน่ะ
แม่แก
ไม่มีบักเกอร์จะมีได้ไง
เห็นแดงๆน่ะ
นี่ไม่ใช่
ตรงมอสน่ะ
ไม่มีคือบ้านเธอมีมอสหัวมันเนี่ยไม่ใช่หัวสปอร์มันเบิดใหม่นี่ครับ อันนี้ เอ้ย
อะไรอ่ะ
นาคราช
อันตรคณะคราชเหรอ
นาคราชครับโอ้ย นาคราชนานาคราชเหี่ยวเดี๋ยวก็โตนะครับ นาคราช
เอานักคราชกูเหี่ยว
นาคราชแล้วก็มีเชือกผูกรองเท้านี่ฟอร์มสวย สวยสวยสวย อ่าอันนี้
สวยสวย สวยดีนะ
ตกลงไม่ไม่มีแถมนะ แต่ว่าครบทุกอัน อันนี้ อันนี้แม่เจ๊ก บ่นอยู่ ว่ามันดูรกๆอันนี้ เฟื่อนปีกนก แต่มันใหญ่นะ
มันปีกนกมันใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม
มันใหญ่นะ แถมงูนะครับต้นนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูเฟื่อนปีกนกครับมีงูป่ะดูดิ
มีงูเปล่าวะ
โอ๊ยมันทำไงวะ
แถมไอ้กือมาด้วยเปล่าเนี่ย
นี่ครับ
โอ้
โอ้ย
ยหัวหนู
เขาถือยังไงวะ
หัวหนูป้า
เดี๋ยวถือความก่อนก็ได้นี่